พอไอ้ตุ้ยมามันก็ขอโทษเราแล้วก็เออช่างหัวแม่งเถอะเอาเอากันใหม่แล้วกัน ก็เอาอย่างนี้ก็จัดห้องซ้อมใหม่แล้วก็ แบบ heavy เลยซ้อมแบบ heavy เลย ก็ไปเรียกมาคราวนี้เราไม่มีนักร้อง อันนี้พูดถึงนักร้องคนแรกของ Hi Rock เลยนะ
พี่เมื่อกี้นักดนตรีอะผมนับครบแล้วนะแล้วในวงวันวงที่รายทานั้นใครเป็นคนเป็นนักร้องอะพี่
ตอนแรกอ่ะตุ้ยบอกกับเราว่าตอนนี้เรายังไม่มีนักร้องใช่ไหมแม็ก
อ่าฮะ
แต่ว่ากูมีเพื่อนคนหนึ่งแต่ตอนนี้มันเป็นดีเจอยู่หาดใหญ่
ดีเจอยู่หาดใหญ่
เอ่อน่าจะไปอยู่สุไหงโกลกแล้วตอนนั้นน่าจะโกลก
อืม
ชื่อไอ้กบใช่ไหม กบมันร้องเพลงป๊อปนะเว้ย เฮ้ยแล้วผมถามว่ามันจะร้อง heavy ได้หรอวะเฮ้ย
วงวงพี่นี่ heavy ทั้งทั้งแถบเลยมั้ง
heavy heavy มากอะผมยาวผมยาวรุงรังกันหมดเลย
อ่า
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยน่าจะได้วะ แต่ว่า คือสมัยก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันไม่มี
ใช่มันไม่มีคลิปออดิชั่นอะไรให้ดูไม่มี
โทรศัพท์ก็ต้องโทรไปตอนที่มันทำงานเป็นดีเจ
อ่าฮะ
ตอนกลางคืนแล้วก็คุยกันไม่ได้ยาว ก็โทรไปที่สุไหงโกลกลองชวนลงชวนชวนในกบดูกบมันสนใจไว้ มันกบมันมันสนใจ ว่าว่าเออ ดีดีเหมือนกันเป็นนักร้องแล้วมึงมีครบหรือยังบอกมีครบแล้วแล้วตุ้ยมันก็นั่งรถไฟไปสองคืน จากกรุงเทพไปสุสุไหงโกลก
ไปโกลกอ่าใช่
เพื่อจะไปคุยเรื่องนี้ ไม่คุยเปล่าเอาตลับเทปไปด้วยแล้วก็เนื้อเพลง
อ่าฮะ
แล้วบอกว่า แล้วก็แล้วก็บอกว่าแม็กเดี๋ยวกูมากูไปกูไปโกลกประมาณหลายวันอยู่เพื่อจะไปหาไอ้กบเนี่ยแหละ
เดี๋ยวนะพี่เทปที่ว่านี่คือเพลงอะไร
ก็จะมีเพลง ตอนนั้นจะมีเพลงพวกเอ่อออซซี่สบอน
อ๋อก็เอาไปว่าร้องเพลงแนวนี้เว้ยอ่าโอเคโอเค
พวก เออ แต่แต่ยังเรายังไม่เล่นเพลงแนว Hi-Rock จะเล่นเพลงพวก heavy ทั่วๆไป
อ่าฮะ
เช่น Highway Star Rock Bottom
ครับ
Burn หรืออะไรเพลงเพลงสมัยก่อนที่จะเป็น
ก็เหมือนกับว่าเอาให้เขาฝึกร้องกันว่างั้น
เออบอกว่า Wonderful Tonight อะไรเงี้ยเออของเออไอ
อีแคปตัน
Eric Clapton Cocaine
อ่า
อะไรพวกนี้เพลงประมาณแถวๆเนี้ย
ครับ
แล้วก็เอาไปให้มันร้องแต่อยู่อยู่ทางกรุงเทพนี่ที่ก็ซ้อมห้องผมสองทุ่มอยู่แล้วสองทุ่มถึงที่เกือบเที่ยงคืนทุกวัน
อ่าฮะ
ใช่ไหมคือคือเรื่องที่ที่ไอ้ตุ้ยมันจะเจอผมว่าข้อแรกคือถ้าเราทำวงดนตรีแล้วนะ เราไม่มีห้องซ้อมไม่มีเงินไปซ้อมห้องซ้อมหรอกเพราะว่าห้องซ้อมมันแพง
อืม
ไอ้แม็กมันมีห้องซ้อมอยู่แล้ว หวานเลย
อืม
มันจะได้ไม่ต้องเราไม่ต้องเสียเงินซ้อมแล้วก็
งั้นก็กินนอนอยู่นั่นเลยกินที่นั่น
ไม่ก็ก็คือนัดกันสองทุ่มเพราะสมนึกอ่ะเขาอยู่บางแค
อ่าฮะ
เขาทำงานกลางวัน
พี่จะบอกแล้วซ้อมเสร็จแล้วกลับบ้าน
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็คือทำอย่างเงี้ยทำอย่างนี้กันทุกวัน พอพอนัดกบได้พอกบร้องเพลงได้ ก็บอกให้กบขึ้นมากรุงเทพ แล้วก็มาซ้อมกับวง
นานไหมพี่จากวันนั้นที่พี่ตุ้ยเขาลงไปที่นู่นอ่ะ
เป็นอาทิตย์ฮะ
เป็นอาทิตย์เหมือนกัน
อ่าเป็นอาทิตย์ก็ขึ้นมาแล้วพอ <coughs> พอขึ้นมาเสร็จก็บอกไอ้กบมันโอเคแล้วนะ
ครับ
เราก็ซ้อมเพลงที่เรียงลำดับเนี้ยไป
อ่า
กบมันอยู่ที่ที่ที่โกลก
ครับ
มันขึ้นมามันต้องร้องได้แล้วก็พยายามเพียรมาถามมันว่ามึงร้องได้ถึงไหนแล้วใช้วิธีแบบนี้โดยที่เวลาทำงานของไอ้กบก็คือตอนคืน
อืม
พอโทรไปที่พักเบรกของมันมันจะบอกเวลาไว้พักเบรกกี่โมง
อืม
ตอนที่เป็นดีเจอยู่เป็นดีเจอยู่แล้วพักเบรกก็โทรไปมันก็บอกเออร้องได้บ้างแล้ว ก็ลองขึ้นมาสิ พอขึ้นมา
เดี๋ยวนะพี่เขาขึ้นมานี่เขาต้องลาออกจากนู่นเลยนะ
ไม่ไม่ขึ้นขึ้นมาลาพักสักวันหนึ่ง
อ๋อ
สองวัน ผมวงผมเนี่ยลำบากมากเลยนะคือการการตั้งวงสมัยก่อนไม่เหมือนสมัย
มานะมากนะน่ะ
คือคือไม่สามารถทำได้ในในในคนปัจจุบันสมัยนี้ถึงบอกว่า ทำไมผมออกรายการพฤหัสอัศจรรย์นะ เพราะมันความลำบากยากเข็ญในการที่ตั้งวงที่ผมไม่ยอมถอดใจไงอันนี้คือไฮไลท์สำคัญของของคนปัจจุบันที่มีแรงบันดาลใจสู้ผมคนสมัยก่อนไม่ได้ พอ เราติดต่อกบได้ใช่ไหมพอกบเริ่มเริ่มได้เพลงอย่างตุ้ยส่งไปส่งจดหมายไปด้วยส่งไปรษณีย์ไปด้วยแล้วก็คือจะเป็นระยะอย่างเงี้ย <coughs> เขาจะขึ้นมาเขาจะขึ้นมาซ้อมแล้วก็จะลงไปเป็นดีเจ ส่วนวงที่กรุงเทพก็ซ้อมบ้านผมอยู่ปกติ ถึงสี่สี่ไอ้สองทุ่มถึงเกือบเที่ยงคืนทุกวัน จนเราได้เพลงพอสมควรแล้ว เป้าหมายก็คือเราจะไปออดิชั่นที่ล็อกผับ
ล็อกผับ
เออที่สะพานหัวช้างเออ
วันหัวช้างอืมโอเค
คราวนี้ล็อกผับอ่ะมันมันเข้ายาก เพราะว่ามันมีแต่รุ่นใหญ่พวกเราก็เหมือนกับคนที่ no name แล้วก็เป็นเหมือนเด็กเล็กๆอ่ะ ที่นั่นก็จะมีพี่แหลมเล่นอยู่แล้วก็วงคาไลโดสโคป
อืม
วงสติ๊กวงสติ๊กก็คือวงที่ back up พงษ์พัฒน์อ่ะ
ครับ
เล่นอยู่เราเนี่ยแบบแทบจะไม่มีชื่อเสียงเลย คราวนี้เราไปออดิชั่นครั้งแรกก็ไม่ผ่าน ใช่ไหมพี่ตุ่มเจ้าของล็อกผับท่านก็ใจดีก็บอกว่า ยังเล่นไม่ได้นะยังใช้ไม่ได้กลับไปฝึกใหม่ เราก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันออกข้างนอกเกือบจะถอดใจกันอยู่แล้ว บอกว่าเฮ้ยแต่พี่ตุ่มเขาบอกว่าให้เราโอกาสเรานี่หว่าให้เราไปฝึกมาใหม่ ไอ้นั้นก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึง ก็ กลับไปฝึกมาใหม่กบลงไปข้างล่างกบลงไปเป็นดีเจก่อนแล้วกันฝึกให้แข่งวันนี้อีก ทำอย่างเงี้ยกบขึ้นมาอีกก็ไปออดิชั่นที่คือพี่ตุ่มเขาจะมีร้านแบงค์มิวสิก ห้องซ้อมเขาอยู่ในร้านแบงค์มิวสิก
อ่าอ่าใช่ใช่คนนั้นมีแบงค์
เวลาออดิชั่นเนี่ยไม่ได้ออดิชั่นที่ในร้านล็อกผับแต่ออดิชั่นที่ห้องซ้อมแบงค์มิวสิกพี่ตุ่มเขาจะยืนกอดอกดูอยู่
อ่าครับ
ยืนกอดอกดูอยู่เขาจะว่าใช้ได้ยังเขาก็ดูไปดูมาเขาก็ใช้ไม่ได้ sound ยังไม่ได้เลยล็อกผับ sound ยากนะ ก็เลยให้กลับไปประมาณเกือบจะถึงเจ็ดครั้งอะทำอย่างเงี้ย
ออดิชั่นเจ็ดครั้ง
อ่ะคำนี้ไปมาไปมาเกือบถึงเจ็ดครั้งผมจำได้ว่าหลายครั้งมาก แต่เราก็ไม่ถอดใจเขาก็จะค่อยบอกว่าเออดีขึ้นแล้วนะ ค่อยๆพัฒนาขึ้นเออดีขึ้นแล้วนะ จนสุดท้ายโอเค เดี๋ยววันนี้เองเล่นเลย เดี๋ยววันนี้เองเริ่มเล่นเลย วันแรกที่เล่นร็อกผับ ใช่ไหมเราก็ไปเล่น ใช่ไหมปรากฏว่า คนไม่ตบมือเลย
อืม
คนไม่ชอบเลย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ชอบเลยไม่ตบมือเลย เพราะว่าข้อแรกคือเราไม่ไม่รู้จัก sound ในร็อกผับ ว่าจะต้องปรับเสียงประมาณแค่ไหน
อืม
นักร้องก็ยืนร้องร้องร้องเหมือนกับดีเจ เพราะเขาเป็นดีเจ ร้องเหมือนดีเจใช่ไหมคนดูก็งงๆใช่ไหม แต่เล่นไปสักพักคนชอบเหมือนกันนะเพราะเพราะจริงๆแล้วกบเขาร้องดี
ครับ
รูปหล่อด้วยแล้วก็ร้องดีด้วย คนก็เริ่มชอบ วงสติ๊กก็มาชมว่าเออเล่นดีเล่นดีเหมือนกันนะวงสติ๊กเขาเล่นอยู่เนี่ยใช่ไหม ก็ก็วงพี่คาไลใช่ไหม คือจะมีสามวง อ่าวงคาไลโดสโคปจะเล่นช่วงกลาง ไฮล็อกอ่ะน้องใหม่หน่อยเล่นหัวค่ำเลย
ตอนนั้นเป็นไฮร็อกแล้วเหรอพี่เป็น
คือยังไม่มีชื่อเดี๋ยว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 จะบอกว่าคราวนี้พี่ตุ่มเนี่ยเขาบอกเออเองเริ่มเริ่มเริ่มเข้าท่าแล้ว
ยังไม่มีชื่อ
คราวนี้ทำไงดีวะอ้อ เองเองไม่มีชื่อวงนี่หว่า
อ่าฮะ
ข้าจะเรียกเองว่ายังไงดีก็ไม่มีแล้วป้ายที่หน้าร้านเนี่ยจะเป็นป้ายไฟ
ใช่
เวลาเวลาฝรั่งมันผ่านมามันจะดูป้ายไฟว่าวงอะไรเล่นใช่ไหม
ใช่
เองไม่มีชื่อนี่หว่า เขาก็บอกให้เราไปตั้งชื่อกันมา ผมกับตุ้ยไปตั้งชื่ออะไรบ้าๆบอๆพีระมิดมั่งอะไรบ้าๆบอๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ได้เรื่องเลยว่ะชื่อไม่เพราะ เพราะงั้นพี่ตุ่มตั้งให้แล้วกันเขาก็ยืนผมยังจำได้วันนี้วันที่พี่ตุ่มตั้งชื่อ วงผมอะ ท่านเนี่ยยืนอยู่หน้าร้าน ผมยืนกันสี่คน เขามองไปที่ป้ายล็อกผับอะ มองมองมองอยู่สักพักหนึ่ง เอาชื่อนี้ไหมไฮล็อกดีไหม เออก็เพราะดีเนอะชื่อนี้ เขาให้
เจ้าของแบงค์มิวสิกเป็นคนตั้งชื่อเพลงให้
แต่คือพี่ตุ่มเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อไฮล็อกให้ครับ
อืม อืม
นะก็ต้องขอบคุณพี่ตุ่มเพราะว่าถ้าไม่มีพี่ตุ่มจริงๆทั้งพี่ตุ่มและพี่จันน่ะที่มีพระคุณกับผมนะที่ที่ผมได้ไปเล่นที่ล็อกผับมันเหมือนเป็นมือเหมือนเป็นก้าวแรกของชีวิตผมเลย จากการที่ผมเล่ร่อนมาเป็นสิบปี ทั้งพี่ตุ้ยแล้วก็ผมเล่ร่อนกันมาทั่วเลยแล้วได้มามายืนอยู่ที่ล็อกผับซึ่งเป็นก้าวแรกที่ผมจะได้ก้าวต่อไปจนไปทำเพลงแล้วมีชื่อเสียงเลยก็คือเนี่ยก้าวสำคัญที่สุดเลย พอ เรามีชื่อแล้วใช่ไหมตอนนั้น ปรากฏว่าเล่นมาได้สักพักหนึ่ง กบมันเริ่มไม่ไหวกบมันบอกมันเจ็บคอ เพราะว่าต้องตะเบงทุกวัน ตะเบงเสียงทุกวัน ปกติเขาจะเป็นดีเจเขาจะไม่พูดดังใช่ไหมแต่ที่ล็อกผับต้องทั้งแข่งเสียงกับดนตรีที่แรงมากอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แกก็เลยเหมือนจะลาออก
เหมือนจะลาออก
เออเหมือนจะลาออกคือ
คือส่งสัญญาณมาว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันจะออกอะไรประมาณนี้
เออจะไม่ไหวแล้วเขาก็จะลาออก แต่ว่าเอ้ยให้มันก็ตื้อไปอยู่พักๆตื้อให้มันเล่นอยู่สักพักก็เล่นไป วันนั้นเป็นวันปีใหม่ใกล้ๆวันปีใหม่พอดี โหเล่นหนักด้วยวันนั้นใช่ไหมกบมันก็ไม่มาเลยตั้งวันนั้น
หมายถึงว่าเล่นเล่นปันปีใหม่เสร็จแล้วก็ไม่มาเลย
คือเหมือนเหมือนจะถึงวันปีใหม่ยังไม่ปีใหม่หรอกแต่เหมือนคนมันเริ่มเยอะคริสต์มาสเงี้ย
อ๋อ
คนพวกแขกฝรั่งเลยมันจะมาเที่ยวเยอะ ร้านล็อกผับสมัยก่อนไม่มันมันคนแน่นนะพี่
ใช่ใช่ผมเคยไปตรงนั้นนะ
คือแน่นแบบแน่นเรียกว่าแน่นแบบไม่มีที่นั่งที่ยืนที่เดินแบบว่า หายใจรดคอกันอะ
งอตัวยังไม่ได้เลยพี่
ยังไม่ได้เลยครับคนมันแน่นจัด สะพานหัวช้างนะ
อ่าฮะใช่ใช่
เออ
หลังจากนั้นเนี่ยคือเขาไม่ได้มาตั้งแต่ปีใหม่ปีนั้นใช่ไหม
ครับไม่มา
แล้วนักร้องคนที่สองเนี่ยหมายถึงใครเข้ามาได้ยังไง
อ่า ตอนนี้เราไม่มีนักร้องแล้วใช่ไหม
ครับ
หนุ่ยก็ลาออก
หนุ่ยก็ออกด้วย
อ่าแล้วก็สมนึกสมนึกออกก่อนสมนึกออกก่อน
สมมือกอง
แล้วก็หนุ่ยก็ออกก่อน
หนุ่ยก็ออก
ตามด้วยเพราะน้องไม่มีนักร้องแล้ว ก็เลยออกไปก็เหลือคราวนี้กลับมาเหลือสองคนเหมือนเหมือนตอนต้นเลย
ครับ เหมือนตุ้ยกับแม็กซ์สองคนแล้ว
สองคนแล้ว
ครับ
คราวนี้ก็กอดคอกันจะตายวะเนี่ย ก็เลยบอกว่า เราไม่จนหนทางสิแม็กเราเราต้องไปต่อให้ได้ว่าว่าเราตั้งใจกันไว้แล้วมึงมึงก็ไม่เลิกใช่ไหมบอกไม่เลิกกูไม่เลิกแล้ว ก็เลยบอกว่า เอางี้กันพี่ตุ่มมาให้เวลาสิบห้าวัน สิบห้าวันเนี่ยเองต้องหานักร้องแล้วก็วงมาให้ได้เองจะได้มาเล่นเวลาเดิมเพราะตอนเนี้ยพี่คาไลเขาเล่นอยู่วงเดียว
อืม
ใช่ไหมมันกับวงสติ๊กเขาไม่ไหวใช่ไหมเขาต้องเขาต้องลากยาวเขาไม่มีวงหัวค่ำ วงออดิชั่นก็มีเยอะอยู่แต่พี่ตุ่มเขาไม่เอาเขาเหมือนกับว่าเขารักวงผม เขาอยากให้โอกาสวงผมเพราะว่าผม คล้ายๆผมเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนและอย่างหนึ่งผมจะมานั่งที่เคาน์เตอร์ทุกวัน เขาก็เห็นว่าเออมันมีความมานะขยันดีเนอะอะไรเงี้ย
ไม่แต่พี่ผมว่าล็อกผับมันเป็นสถานที่ที่ถ้าไม่เซียนยิงเล่นไม่ได้นะ
ครับมันเล่นยากครับ
เออผมว่าไม่ใช่วงออดิชั่นที่ไหนก็จะมานะ
มีออดิชั่นเยอะแต่มันไม่ผ่านนะ
ใช่ใช่
มันมัน sound ไม่ได้เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้ร้านที่เป็นชั้นชั้นลอยมันยื่นมา
ครับ
เวลาเราเล่นเนี่ยจะทำให้ชั้นลอยมันได้ยินด้วยแล้วข้างล่างไม่หูแตกอ่ะ
อืม
มันจะต้องปรับ sound ยังไงมันปรับยากอ่ะใช่ไหมอันนี้ก็เป็นวิชาอย่างหนึ่งที่ที่นักดนตรีควรจะรู้ว่าถ้ามีชั้นลอยเล่นยากมากครับ
แล้วนักร้องคนที่สองเนี่ยเข้ามาร้องที่ ที่ล็อกผับเลยหรือว่ากระโดดไปออกเทปเลย
คือคือก็ล็อกผับเนี่ยแหละครับคราวนี้
ออกที่ล็อกผับก่อนเหมือนกัน
คราวนี้เรามันไม่มีมันไม่มีนักร้องใช่ไหม
ครับ
ปรากฏว่ามือเบสกับมือกลองก็ลาออกไปอีก
ถูกต้องหาอีกสามคนน่ะ
คืนหนึ่ง ตุ้ยบอกว่าเฮ้ยแม็กเราอยู่บ้านกันไม่มีประโยชน์เลยวะ เราน่าจะมานั่งล็อกผับเผื่อแม่งจะเจอใครที่เป็นนักดนตรีมาเที่ยวเลยชักชวนมาอยู่วงเรา
อืม
ก็เลยก็เลยไม่ไม่นอนอยู่บ้านกันไม่ตกงานอยู่แล้วแต่ก็มาเที่ยวล็อกผับหวัดดีพี่ตุ่มหน้าร้านแล้วก็เข้าไปนั่ง ก็ชวนชวนคนนู้นคนนี้เขา มีอยู่วันหนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งผ่านไปเราไม่เจอใครเลย แล้วคราวนี้อ่า จะกลับบ้านแล้วประมาณตีสองร้านเลิกแล้ว <coughs> เราก็เดินออกมาหน้าร้านกันสองคนจะแยกย้ายกลับบ้านแล้ว ผมเหลือบไปเห็นคนเนี่ย ที่มันนอนอยู่ตรงที่เก้าอี้อ่ะ ผมยาวรุงรังเลย <coughs> ไปดูใกล้ๆเฮ้ยนี่มันไอ้มือกลองวงที่มันเคยออดิชั่นแล้วไม่ได้นี่หว่าเคยมาเล่นแป๊บหนึ่ง ชื่อวงอะไรจำไม่ได้ ก็เลยก็เลยบอกเฮ้ยลองปลุกมันดูไว้เผื่อมันจะอยู่กับเราได้ ก็บอกเอ๊ะมึงปลุกด้วยแม็กปลุกด้วยไอ้ตุ้ยบอกแม็กปลุกด้วยปลุกด้วย
พี่ไม่เหมือนในหนังเลยว่ะ
เออ บอกว่าก็เลยปลุกปลุกมัน มันตื่นมาทำหน้าเหลือหลา หน้าทำหน้าเหลือหลาตื่นเพราะว่ามันเมาใช่ไหม แล้วมันก็จะมีย่ามคล้ายๆย่ามคล้ายๆย่ามย่ามเชียงใหม่อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วมีซาวเบลแล้วก็มีเทปเต็มย่ามเลย ตื่นมาบอกเฮ้ยนายฟังเพลงนี้ดิ คล้ายๆคนคนตี๊ดๆเยอะๆอ่ะฟังเพลงนี้ดิ เฮ้ยมึงคุยกับกูก่อนเถอะมึงฟังเพลงเดี๋ยวฟังที่หลัง
ไอคนที่เราปลุกมันตื่นเนี่ยนะ
เออเออมันบ้าล็อกมากคือบ้าบ้าบ้าล็อกมาก
อ่า
คนนี้ก็คือไอ้เต้ย
อืม
มือกลอง มือกลองคนต่อไปที่ที่ที่อยู่อยู่
อ่า อ่า คนที่สุดคนที่สุด
เออสุดๆมากคือเป็นคนมือกลองคนคนแรกอ่าอีกเต้ยก็บอกว่าโหพวกนายนะ
สุดสุด อ่า
แม่งแจ๋วว่ะถ้าได้เราไปนะแม่งโคตรยอดเลย วงนายจะเก่งกว่าเดิมเยอะความที่มันขี้โม้อ่ะ มันก็เลยมันก็บอกเฮ้ยไอ้ตุ้ยไอ้นี่เหรอวะบ้าๆบอๆคุยไม่รู้เรื่องกันเนี่ย เอาแม่งไปก่อนนะไอ้เนี่ยละ ก็บอกเต้ย มึงอยู่กับกูนะเว้ย เออแล้วมันก็ให้ฟังเพลงเราเน็ต ไอ้เราเน็ตเพลงญี่ปุ่นอะไรของมันน่ะ เพลงนี้เราต้องเล่นกันรู้เปล่า เล่นหาอะไรยังไม่มีวงเลยเนี่ย ก็ก็บอกมันก็บอกเอาตามนี้นะเว้ย แล้วเดี๋ยวเรานัดซ้อมกัน ก็บอกมันอย่างนั้นใช่ไหมแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านไป สองวันต่อมาผมก็จะมาล็อกผับเหมือนเดิมได้เต้ยไปแล้วคนหนึ่งบอกว่าปล่อยไปก่อนเรามาหามือเบสกันตอนนี้ อันนี้ก็เรามาที่ล็อกผับอีกเหมือนเดิม ก็ไก่ตุ้ยสองคนแหละมาเจอกันเรามองหน้าชวนคนในร้านอ่ะไอ้คนนี้ พี่เล่นเบสไหม พี่ เล่นเบสไหมเนี่ยผมยาว ไอ้โคขี้เหล้าอ่ะไม่เล่นหรอกฟังเพลงอย่างเดียวพอ ทีนี้ก็มีคนชื่อหลัง มาหาเป็นเจ้าของร้านไผ่แก้ว
อืม
ไอ้หลังนี่หัวมันจะหยิกทองทอง มันก็บอกว่าเฮ้ยมึงสองคนเนี่ยแม่งตุ้ย ไม่อยู่วงใช่ไหม ช่างหัวแม่งก่อนเถอะวันนี้ไปร้านกูดีกว่าไปกินไปกินไปกินเหล้าร้านกูดีกว่ากินข้าวกัน เขาเขาเป็นเจ้าของร้านไผ่แก้ว ก็เลยบอกเดี๋ยวละเดี๋ยวเลิกแล้วความที่ไปร้านกูนะเว้ย ไปไปต่อไปต่อไปต่อ ไปร้านไผ่แก้ว ไปก็กำลังแค่กินข้าวกับมันเสร็จแล้วนั่งคุยกัน พอดีเห็นคนเล่นกีตาร์โปร่งอยู่ มันเป็นเหมือนคล้ายๆคล้ายๆแบบอ่าตรงกลางน้ำ <coughs> คนที่เล่นอยู่คนเดียว เล่นอยู่คนเดียวบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่เป็นใครวะ ร้องเพลงยังจำไว้ของพี่อิทธิ
อืม
เสียงดีเหมือนกันนะเนี่ย ว่าไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยกับผมก็ยืนกับไอ้หลัง มันชื่อไอ้เป้ แต่ว่ามันเล่นเพลงแนวคีรีบูนนะเว้ย แล้วก็แนวคีรีบูนแล้วก็เพลงแบบเนี้ยเพลงฟังเนี้ย
เป้นะ
เออมึงมึงสนใจมันเหรอ มึงมึงลองไปถามมันดิว่า มึงอยากอยู่วงไฮร็อกไหม เพราะเพราะว่ากูขาดมือเบสอยู่สองคนเนี่ย เอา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 มาโอเคป่ะ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตอนนี้เริ่มปลายปลายปีแล้ว ตอนนั้น ตอนแรกก็เหลืออยู่กันสองคนใช่ไหม แล้วก็ไปเจอพี่เป้แล้วที่ร้านไผ่แก้ว คราวนี้พี่เป้เขาก็บอกเขาอ่ะไม่เคยเล่นเฮฟวี่อะไรเลยเขาร้องแต่เพลงเบาๆแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่าเขาก็ตัดผมทรงทรงบลันดีอ่ะทรงของพี่ออสบลันดีอ่ะ ตอนนี้มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้ วันนั้นเราก็รับออดิชั่นหลายคน มีนักร้องมาหลายคน ผมก็ตุ้ยก็นั่งดูอยู่ที่ร็อกผับอ่ะพอร้องไป มีมีใครมาก็ร้องไป ใช่ไหม แล้วคราวนี้เป้เขาไม่ได้มาเป็นนักร้องนะครับ แต่เราออดิชั่นรับออดิชั่นทั้งทั้งร้องเพลงแล้วก็เล่นเบส
อืม
บางคนก็ร้องเพราะเลยนะ แต่ว่าตัวเล็ก เราก็ไม่เอา เราก็บอกว่าเองตัวเล็กไป ยืนกันเป็นตับอะหลายคน ผมผมยังจำภาพนั้นได้ อันนี้เรื่องนี้ไม่มีใครเล่าเลย แต่ผมอยู่กับตุ้ยสองคนตอนนั้นประมาณบ่ายสามโมง เป้เขาก็มา เขาก็ใส่เสื้อลีนินเขาเลยอะ กางเกงลีนินเขาเลยอะไรเขาเนี่ยประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้นอะ อารมณ์ป๊อปนั่นเลย <coughs> แล้วเขาก็บอกว่า เขาก็เล่นเบส ลองเล่นดู เอ้ยอันนี้เขาท่าว่ะ เริ่มเริ่มเข้าท่าแล้วเออ บอกว่า เออก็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 จอดไว้ก่อนคนหนึ่ง แล้วก็ดูดูคนอื่นไปเรื่อยๆ
ก็คือวันนั้นวันนั้นวางวางไว้เลยว่าจะให้พี่เป้มาเล่นเบส
เขาเข้ามาสมัครมาเล่นเบส
อ่าครับ
เขามาสมัครเล่นเบสแต่ว่า
ก็ยังไม่ได้นักร้อง
ยังไม่ได้นักร้องคราวนี้คนอื่นเขามาร้องเพลงด้วยเหมือนกัน
อ่าฮะ
<coughs> คือเรารับหลายคน เพื่อนเพื่อนฝากมาอะไรเงี้ย ก็ว่านัดกันวันเดียวบ่ายสามโมงนะ
อืมฮึ
เจอกันที่ล็อกผับ อ่ะไอ้เต้ยก็อยู่ด้วย ไอ้เต้ยก็พงเพลงตามภาษาตีกลองอะไรเงี้ย เอาร้องไป เอาแล้วไป <laughs> พอมาลงมาแถวเนี้ย พี่เป้เข้ามาเล่นเบสดึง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 อะไรเงี้ย เออ เริ่มเข้าท่าว่ะ อันนี้ก็คราวนี้ก็อ้าว พอเย็นแล้วก็สรุปมาเหลือสี่คน มีพี่เป้เล่นเบสใช่ไหม <coughs> ผมเล่นคีย์บอร์ด
เป็นวงแล้ว
อ่า เป็นวงแล้ว
เป็นวงแล้ว
บอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราเริ่มซ้อมกันดีกว่า ไปบอกพี่ตุ่ม อันนี้เราไม่มีที่ซ้อม พี่ตุ่มบอกว่าให้โอกาสมึง มาซ้อมบ่ายสาม ตอนที่เด็กเขาจัดโต๊ะ
ซ้อมในร็อกคลับหรือว่าซ้อมในร้านในในอ่าโอเค
เอ่อล็อก ล็อกผับเลย เพราะว่าปกติก็เล่นอยู่แล้ว เขาบอกว่า พี่ตุ่มก็ก็ใจดีอ่ะ บอกเองเองมาเองเองมาร้อง เองมาซ้อมกันเลยเนี่ย แล้วเขาก็มายืนดู ตอนแรกก็ไม่เข้าท่าเท่าไหร่ แต่ว่า เออ ทำไป เข้าใจไหมพี่เป้เล่นเบส คราวนี้ เฮ้ย เราเราสี่คนเนี่ยไม่มีนักร้อง ก็เล่นเพลงบรรเลงกัน กันอยู่หลายวันอยู่
อืม
เพลงอะไรก็เอาโซโล่กีตาร์ โซโล่คีย์บอร์ดกันบรรเลงกันไปหมดอ่ะ มันก็เริ่ม เอาไงดีวะ ไม่มีนักร้องว่ะ
มันเฝือไง
เออ มัน มันไม่มีนักร้อง
มันเฝือ
ก็เลยไป ไปเดินแถวรามไง ผมจำได้ผมกับไอ้ตุ้ยเดิน เดินแถวราม แล้วก็ไป ไปหาคนที่ผมยาวๆอ่ะ แล้วก็ถามบอกว่า <laughs> ถามว่าพี่พี่ร้องเพลงเปล่า
เอาแบบนี้เลยเหรอ
เออแบบเนี้ยบอกพี่พี่ร้องเพลงเปล่า ผมมีร้านเล่นอยู่แล้วนะครับ
เออจริงใจดีที่แบบนี้
เขาบอกบอกว่า ผมเพื่อชีวิตครับ <laughs> อีกคนนึง พี่ร้องเพลงเปล่า ผมชอบวาดรูปอะ <laughs> มันก็มีฮามากเลยเรื่อง
คือคือคือตรรกะในการเลือกคือผมยาวไว้ก่อน
เอาผมยาวก่อนเอาผมยาวแล้วก็ใส่ใส่ใส่กางเกงยีนเนี่ยรัดๆหน่อยเราเราเข้าเราก็ตรงดิ่วเข้าไปหาเลยเราบอกว่า
อ๋อโอเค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 
พี่ครับ เออผมมาหานักร้องอ่ะพี่ร้องเพลงเป็นป่ะครับ เพลงสากลนะครับ วาดรูปเราชอบวาดรูปแล้วมันก็เดินแล้วมันก็เดินหนีไป <laughs> อีกคนก็อีกคนก็เหมือนกันถามว่า ชอบคาราวาน <laughs> อีกคนบอกว่าผมชอบคาราบาวกับวงโฮป
ตกตกลงได้อะไรไหมจากจากหน้ารามเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เรื่องเลยเดินเดินกันสองคนกลับบ้านก่อนเขาบอกว่าไอ้เหี้ยวันนี้แม่งไม่ได้ความเลยว่ะแม็ก <laughs> ไก่ตุ้ย เป้เขาไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ไปหาผมไปสองคนไปหา แล้วก็พอกลับมาบอกเป้เขาอาจจะไปหาที่อื่นด้วยแต่มันก็ไม่ได้
เอาแต่ว่าแชร์แชร์ไอเดียกันว่าเอ้ยต่างคนต่างไปหามานะ
เออ เออเขาอาจจะไปหาที่อื่นด้วยแต่ผมว่าไปหากับที่รามกับไอ้ไอ้ตุ้ยเลยสองคน
สุดสุดท้ายแล้วถ้าเกิดผมผมฟังเงี้ยคือไม่ได้แน่ๆเลยเขาก็ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าเจอกันที่ร้านเหมือนเดิมเป็นไงวะเพื่อนไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลยเลย
เอางี้เอางี้เดี๋ยวกูลองร้องดูไอ้เป้เขาบอกเดี๋ยวกูลองร้องดู
หมายถึงว่าพี่เป้เขาขอร้องเอง
เออบอกว่าเราเราช่วยเหลือตัวเองแล้วแหละพี่เป้เขาเป็นคนที่ใจดีอย่างหนึ่งก็คือเขาก็เอาละเพราะว่าเขาเคยเล่นโฟกซองมาก่อน
อ่า ครับ
อ่าเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวลองร้องดู
ร้องได้แน่อ่ะร้องได้แน่
เออลองร้องดูเฮ้ยปรากฏว่าเอ้ยเสียงแจ๋วนี่หว่าเออครั้งแรกก็ร้องเพลงของ So So Lonely ของ Loudness
อ่า
จำได้เพลงนี้แล้วพี่ตุ้ยก็แกะเนื้อมาให้เป็นภาษาญี่ปุ่น ใช่ไหมแต่แกะเป็นภาษาไทยแล้วมันร้อง <laughs> แล้วแบบแกก็รับสำเนียงได้นะแล้วเพลงนี้ผมก็เล่นในคอนเสิร์ตของอ่าปฐมพรปฐมพรเขามีคลิปดูไปดูได้นะครับแสดงสดใน
อืม
YouTube วง Hi-Rock ในวงนานาปีศาจพี่เป้ร้องนำและเล่นเบสด้วยเพลง So Lonely ของของ Loudness คือวันหนึ่งอ่ะ เออเราเล่นร็อกผับทุกทุกคืนปกติเราเล่นทุกคืนไม่มีวันหยุดนะเขาจะอยู่ในพฤหัสวงเดียวเมื่อก่อนนั้นน่ะเขาจะให้เป็นรายวันใช่ไหม
อืม
ตอนหลังนี่เราเล่นอยู่ตัวแล้วคือมีแฟนคลับของเราคือบัวแล้วผมเล่นเนี่ยคนจะเข้ามาในร้านเยอะมากแน่นจนแบบไม่มีที่ยืนเลย สมัยก่อนก็แรกๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเล่นก็คนก็เดินข้างนอกกันไปเกี่ยกายมันเยอะแยะแต่ตอนหลังเนี่ยคือเต็มร้านแน่นเลย รอฟังพวกพี่พวกเราสี่คนที่แสดงฤทธิ์เดชกันแบบว่าโหสุดกึ่นมากอะ พลังที่มันแบบว่าเหลือเฟือมากมันไม่มันไม่ได้ให้คนแก่มาเล่นนะ กระโดดขึ้นโต๊ะอะไรเงี้ยสารพัดสารเพโยกหัวกันเมามันมากอะคนชอบมากเลย มีวันหนึ่ง <coughs> เอาพูดถึงโต้งก่อนโต้งก็คือปฐมพรปฐมพร เขาก็มาเที่ยว ตอนนั้นเขาออกจะออกอัลบั้มไม่ได้มามือเปล่า <coughs> เขาก็มาที่ล็อกผับ เขาก็ชอบวง Hi-Rock มาก เขาก็เลยมาติดต่อ ว่าให้ไปเล่น backup ให้เขาได้ไหม พวกผมสี่คนตอนแรกๆก็ไม่ได้สนใจหรอกนะ แต่เขาก็มาบอกหลายครั้งอยู่ ก็เลยว่า เอ้า ไปก็ไปวะ เพลงไทยก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
อืม
ก็ลองไปเล่นดูอะไรเงี้ย แต่ว่าซ้อมหนักนะ เพราะว่าเป็นแนว progressive เนี่ย คือคือเพลงเขาอะคอร์ดจะยาก
ใช่ปฐมพรยาก
คอร์ดจะยากมากอะไรเงี้ย แล้วต้องซ้อมหนักนะแล้วเราก็ต้องมาเล่นร็อกผับด้วย เพลงร็อกผับก็ต้องมาซ้อมไม่ทิ้ง เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเพลงใหม่ คืออาทิตย์หนึ่งต้องมีเพลงใหม่ เดี๋ยวพี่ตุ่มเขาจะมองหน้าว่า เฮ้ยไปเล่นงานอันนู้นแล้วเรื่องงานอันนี้ก็ต้องให้ดีด้วยอะไรเงี้ย พวกผมมาตัวผอมกันมากเลย เพราะว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย ต้องแกะเพลงของปฐมพรเนี่ยซึ่งยากค่อนข้างยาก เล่นกันสี่คนใช่ไหม อัลบั้มไม่ได้มามือเปล่า ปฐมพรกับปีศาจ ช่วงที่ปฐมพรโต้งอ่ะเขาชื่อโต้งชื่อเล่นเขาชื่อโต้งเราจะเรียกว่าโต้งโต้งเขามาติดต่อให้เราไปเป็น backup <coughs> อัลบั้มของเขาชื่อไม่ได้มามือเปล่า ในนามปฐมพรกับปีศาจ เขาก็เลยเขาก็เลยให้เราเปลี่ยนชื่อวง จากไฮร็อกเป็นปีศาจ ตอนแรกพวกเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนมาเรียกผมว่าแม็กปีศาจเนี่ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนอะพอสาวๆมาเรียกถ้าเรียกพี่แม็กไฮร็อกเออยังรูหล่อเนี่ย
มันเหมือนแบบรวมกันเฉพาะกิจสำหรับปฐมพรใช่ไหมปีศาจ
คือเขาหา backup ที่จะเล่นกับศิลปินเนี่ยตัวเขาเป็นศิลปินแต่หา backup เก่งๆอ่ะที่ที่จะเข้าจะเข้ากับ
ครับ
concept ของเขาคือคือแนวเขาเป็นปีศาจปีศาจอ่ะแนวเขาจะเพลงเพลง
อ๋อแต่ว่าวงปีศาจจริงๆไม่มี
ก็ก็ให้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 เปลี่ยนชื่อ
ก็เอาไฮล็อกอะไปเล่น อ๋อ
ให้เปลี่ยนชื่อว่าปฐมพร concept ของเขาคือปฐมพรกับปีศาจ
อ่าครับ
แต่ก็เลยให้เปลี่ยนชื่อจากไฮร็อกเป็นปีศาจ แต่พวกเราก็มามองว่าเฮ้ยมันจะดีเหรอตุ้ยชื่อปี
ทำไมไม่ใช่ไฮล็อกวะ
เออทำไมไม่ใช่ไฮร็อกวะเพราะปฐมพรกับไฮร็อกนี่ดูโก้กว่าเยอะเลยวะก็บอกว่าไม่ได้เขาต้องการเป็นปีศาจเงี้ยจะว่า
เออเนาะ อ่าโอเคนั่น concept นั่นคอนเซปต์
คอนเซ็ปต์ของเขาก็เลยไปเล่นกับโต้งกับคราวนี้ก็ไปอยู่กับพี่ระยะอ่าพูดถึงพี่ระยะ
รถไฟดนตรี
ก็คือก็คนที่ผมเคารพอยู่คนหนึ่งแล้วก็ก็อยู่กับเขานานเป็นเกือบปีเหมือนกันอ่ะ ก็ต้องไปทัวร์กับไปทัวร์กับปฐมพรอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อนั่นนั่นแสดงว่าพอบอกปฐมพรนี่คือ ไฮล็อกไปเล่นเป็น backup ให้ปฐมพร
ใช่ครับ คือจากผมมันก็ไต่เต้าพัฒนาจากการที่เล่นประจำแล้วมีแฟนแฟนคลับเยอะแล้ว ก็พัฒนาจากจากคนที่เล่นประจำกลางคืนเนี่ยไปสู่ backup ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นนักดนตรีก็ก็เป็นฐานะที่ที่ดีนะ
ดีครับ
up ขึ้นไปหน่อยนึง
เดี๋ยวหันไปมองข้างๆก่อนแล้วพี่ตุยแล้วพี่ตุยว่าไง
พี่พี่ตุ่มเขาก็ไม่ค่อยเขาก็ไม่ค่อย
พี่ตุยพี่ตุยว่าไง
happy เท่าไหร่เพราะว่าเพราะว่าเราต้องเอาเวลาไป
นั่นดิ ใช่ใช่ใช่
ไปไปตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าก็ไปบอกเขาว่า
ประจำวัน
ก็ช่วงระยะหนึ่งพี่ตุ่มไม่ได้ไม่ได้แล้วผมไม่ให้งานที่ที่ร้านเสีย ผมก็จะมาเล่นที่ร้านพัฒนาเพลงคือคือคือที่ร้านเนี่ยจะต้องต่อเพลงสัปดาห์หนึ่งน่าจะได้ทั้งสองเพลงควรควรจะมีไม่ใช่เล่นเพลงเพลงเดิมเพลงเดิมเพราะเราเล่นทุกวันใช่ไหมเราเล่นทุกวันมันก็ต้องมันต้องมีเพลงใหม่ใช่ไหมทีนี้เพลงปฐมพรมันก็ไม่ง่ายนะ
ครับ
คอร์ดอะไรยากหมดใช่ไหม ต้องแกะกันสมัยก่อนก็ต้องใช้เทปแกะเขาเอาส่งเทปมาให้เฉยๆต้องแกะกันให้ละเอียดแล้วก็ไปเล่น แต่ถือว่าทำได้ดีเพราะว่าเพราะว่าผมไปเล่น อ่าครั้งแรกเลยเปิดตัวปฐมพรกับปีศาจที่ มหาลัยรามคำแหง วันนั้นน่ะจะเล่าให้ฟังเป็นวันเกิดของผมเลย
ถ้าพี่แม็กหยุดหายใจอย่างเงี้ยผมว่าวันนั้นมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยมันมีจุดเปลี่ยนอะไรสำคัญบ้างครับสำหรับวันนั้น
วันนั้นน่ะหลังเวทีอ่ะ คือคนมาเยอะมากมาหลายหมื่นเลย โอ้โหทำไงเราก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่อยู่ในร็อกผับคนแค่หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่เป็นหลักหลายหมื่นเลย คนหนามากเลยจะมาฟังเพลงไม่ได้มามือเปล่าเพลงตอนนั้นมันฮิตมากเลยนะ คราวนี้ยังไงดีอะ
วีดีบันโบ
ตอนตอนตอนหัวค่ำเนี่ย ปฐมพรเนี่ยโต้งมันก็ยังแต่งหน้าไม่เสร็จผมเข้าไปหาในห้องน้ำเขาบอกว่าเรายังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยแม็ก
อ่า
นายออกไปก่อนไป เราออกไปพี่ยายาก็เดินเข้ามาแบบโอ้โหทำไงคนเยอะไปหมดเลยอ่ะมืดฟ้ามัวดินเลยเนี่ยเอาเอาเธอสี่คนขึ้นไปเล่นก่อนแล้วกันมีอะไรก็เล่นไป อันนั้นแหละคือโอกาสทองชีวิตก็เล่าให้น้องๆฟังว่าโอกาสทองมันมามันมาแค่แวบเดียวเองแล้วมันใช่เลย มันใช่เลย มันใช่จริงๆจนพี่ไม่รู้จะบอกว่าอะไรเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่า พวกพี่หันไปสี่คนมีเต้ยพี่พี่แม็กซ์แล้วก็พี่เป้แล้วก็พี่ตุ้ยใช่ไหมเฮ้ยยังไม่มีเพลงแบบนี้เลยเนี่ยคนคนคนเด็กรามอะไรเงี้ยหรือคนทั่วไปจะฟังเพลงพวกเรานิสอะไรที่เราเล่นที่ร็อกผับได้เหรอ แต่เราไม่มีเพลงเลยอ่ะ เราก็เลือกเลือกเพลงนั่งเลือกเพลงกันสามคน ไอ้สี่คนมีเพลงอ่าโซโล So Lonely ของ Loudness แล้วก็สไปเพอร์ ชื่อเพลงเลยจำไม่ได้ละ อีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงบรรเลงผมบรรเลงคีย์บอร์ดอย่างเร็วเลยโซโล่คีย์บอร์ดไปทั้งเพลง จำชื่อเพลงไม่ค่อยได้ เออแล้วบอกว่า ขึ้นไปเล่นเลยบรรเลงก่อนเลย ผมบรรเลงคีย์บอร์ดโซโล่คีย์บอร์ดเลย ไปทั้งเพลงโอ้คนตบมือกันใหญ่ชอบใหญ่เลย ใช่ไหม พอเพลงที่สอง เป็นเพลงช้า พี่เป้เขาจะเริ่มเปล่งเสียงแล้ว คนตะลึงกันทั้งคอนเสิร์ตเลยโอ้โหเสียงเพราะมากเลยเนี่ย เพลง So Lonely ของ Loudness ซึ่งคนมาวิจารณ์ว่าร้องดีกว่าต้นฉบับ แล้วผมคิดว่าพี่เป้ร้องใช่กว่า อารมณ์แบบนิ่มนวลมีความเป็นไทยด้วยอันนี้อารมณ์เนี้ยคือคือไม่ใช่ญี่ปุ่นแข็งๆเลยไม่ใช่มีความเป็นไทยด้วยแกร้องได้ดีมากเลยเพลงนี้นะ แล้วก็เพลงสุดท้าย ก็เป็นเพลง จำชื่อไม่ได้ของ Spiper ปรากฏว่าคนตบมือกันทั้งคอนเสิร์ตชอบมากเลย แล้วก็พอสักพักปฐมพรก็ขึ้นมาเล่นขึ้นมาร้อง แล้วก็ดำเนินไปจนจบคอนเสิร์ตของของคอนเสิร์ตอันเนี้ย แต่ปรากฏว่าพอเช้าวันรุ่งขึ้นหนังสือพิมพ์ลงว่า backup เป็น backup ที่เล่นดีมาก เอ่อชื่อวง Hi Rock อันนั้นคือจุดกำเนิดจุดแรกที่เราได้มีชื่อทางสื่อต่างๆที่ได้เห็นวง Hi Rock แล้วแต่ในนามวงปีศาจครับ
เดี๋ยวเราจะกลับมาฟังเรื่องราวจากวันนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเป้ Hi Rock และ วง Hi Rock